สวัสดีฮะ นี่คือช่อง LH ซึ่งเป็นช่องเปิดใหม่และปัญญาอ่อนมากพอที่จะไม่ใช้เสียงตัวเอง เพราะพากย์เสียงเองไม่ค่อยจะคล่อง
และนี่คือเกม บักซาก้า
ซึ่งแน่นอนเกมแนวนี้หนีไม่พ้นการใช้ โค้ด
หลังจากที่ผิดหวังไปกับเรื่องโค้ดก็ตระหนักได้ว่าต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ฉะนั้นมาดูว่ามีอะไรให้พอใช้บ้าง ตอนนี้เรามี ลูโฟ โนโรโตะ และ โรคุ แน่นอนว่าเราจะใช้ลูโฟกับโรคุ เพราะไม่เคยดูนารูโตะมาก่อน และจากสภาพนี้น่าจะเป็น story แรกและไม่ยากมาก หลังจากเข้าเกมมาก็ test skill เล็กน้อยก่อนจะสู้ โอไอชิงสุนัขมาเกิดแอนิเมชันแต่ละท่างงามเหลือเกิน และด้วยความจำจากการเล่น Dungeon Quest มาก่อนเลยทำให้เคลียร์กีกี้ง่ายขึ้น แน่นอนว่าเราต้องใช้ความเร็วคูณสี่ในการเร่งคลิป เพราะไม่งั้นมันจะน่าเบื่อชิบหาย โอไอสุนัขจรจัดกีกี้มันจะเยอะไปไหนวะไม่อยากนึกสภาพต้องมานั่งเคลียร์แบบนี้ทั้งเกม แล้วพวกมึงจะยืนห่างอะไรนักหนากลัวติดโรคกันหรือไง มันตามไปเคลียร์ลำบากนะไอชิงสุนัขเกิด ถ้าระบบฟาร์มเลเวลมันเหมือนกับ Dungeon Quest จะไม่บ่นเรื่องกีกี้เยอะเลยไอผีกระดูกนี่มันตีแรงจังวะ เลือดก็เยอะอีกมันจะลากกูไปเป็นผีด้วยอยู่แล้วไอสัตว์ สิ้นชีวาไปเสียเถิด โอเคทีนี้เราก็มีเพชรมากพอที่จะสุ่มได้ตัวระดับ epic แล้วแอนิเมชันการสุ่มมันจะอลังการไปไหนแต่เราไม่สนเราต้องการสุ่มไวๆและดูเหมือนว่า Bug Saga มันจะมีการปิดแอนิเมชันด้วย ที่เรียก Bug Saga เพราะบั๊กที่เหลือของเกมที่มันเยอะเกินจนบ่นได้หมด กว่ามึงจะออกก็ล่อสกูหมดตัวพอดี ดูเหมือนว่าเกมจะมีระบบโบนัสทีมเหมือน LINE Rangers ด้วยซึ่งถือว่าดีมาก ดังนั้นลูโฟมึงออกไป แล้วก็เอาลุงเถิกสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนเข้ามา เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะไปต่อจนจบ story แรกแบบไวๆและเดาว่ามันจะใช้เวลานานโคตรๆเลย แน่นอนว่าเราต้อง test skill ก่อนทุกครั้ง โอ้พระสงฆ์ถ้ามันช่างเท่แบบหอหีบกระรันเสเหลือเกิน เพื่อประสิทธิภาพที่ดี ต้องเห็นถึงการใช้งานจริงด้วยการลองกับกีกี้ข้างทาง เคลียร์กีกี้ไวกว่าโรคุซะอีก ต่อจากนี้เราจะตัดและข้ามไปเฉพาะตอนสู้กับบอสเท่านั้น เพื่อไม่ให้เสียเวลากับการเคลียร์กีกี้มากเกินไป ไอ้งูบางปะกงมึงตวัดแบบนี้แล้วกูจะหลบยังไง ดีที่รอบนี้กูมีลุงหัวเถิกสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนมาใช้ เลือดบอสเลยลดไวมากๆและกูภูมิใจกับ damage ที่ลุงทำนั่นหมัดชาวไซย่าหรือหมัดเด็กป สอง วะนะเบาขนาดนี้กูตีธรรมดาก็ได้ คิดอีกทียัดการเคลียร์กีกี้เข้ามาในคลิปเลยดีกว่า ถือว่าโชว์การเคลียร์กีกี้ข้างทางที่ง่ายขึ้น เดี๋ยวคลิปมันสั้นเหมือนไส้น้องชายบางคน แน่นอนว่าเราจะเร่งเวลาทำไมมันเคลียร์นานขนาดนี้ละวะถึงบอสสักทีไอห่า โอ้ไองูบางปะกงอีกแล้วมึงจะจองล้างจองผานกูไปถึงไหนวะ เลือดเยอะกว่าเดิมไม่พอมึงยังจะตีแรงขึ้นอีกบ้าหรือเปล่าวะไอชาย แต่ด้วยสูตรการหลบที่ได้จากการเต้นรำวงแถบตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เรารอดมาได้อย่างหวุดหวิดกว่าจะฆ่าได้ใช้เวลานานเอาเรื่องแต่แค่นี้ไม่เกินความสามารถของลุงหัวเถิกสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนของกูหรอก ระหว่างรอเข้ามาเคลียร์ด่านนี้ด้วยสายตาของเด็กสายตาสั้นและเป็นออทิสติกเทียมมองไปเห็นชื่อบอสของด่านเข้า แม่งทำให้ตังหงิดใจที่ว่า
Huh?
ในด่านนารูโตะมันมีบอสกาโร่ด้วยหรอวะ แถมเป็นร่างปีศาจซะด้วย แน่นอนว่ากูสมาธิสั้น และต้องไปเห็นให้ได้โอ้ไอสัตว์เปลี่ยนชื่อสกูจำชื่อเดิมไม่ได้เลยไอเหี้ยพุ่งบ่อยขยับบ่อยขนาดนี้จะแข่งกับความสมาธิสั้นของกูหรอ กูไม่ยอมหรอก แต่ด้วยจากการฝึกเดินจงกรมตอนเข้าวัดที่โรงเรียนบังคับไปทำบุญ ส่งผลให้เดินหลบได้อย่างชิวๆ แต่เลือดมึงจะเยอะไปไหนว่าไอชายเลือดตั้ง ห้าพัน damage skill กูเข้าทีละร้อยเอง บอสด่านสุดท้ายเลือดมันไม่แตะหลักแสนเลยหรอว่าไอชิงสุนัขเกิด แต่ด้วยผลบุญที่ทำตอนอยู่วัดช่วงมอต้นส่งผลให้เราเดินหลบ skill ของบอสและจัดการได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากนี่คือด่านสุดท้ายผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า การเคลียร์กีกี้ที่ไวจะเป็นการรวบมอนแล้วจัดการที่เดียว นั่นน่าจะเป็นเทคนิคที่ดีที่สุดในเกม ตัวอย่างใหญ่มึงหลบในพุ่มไม้ได้ไงวะ ดูเหมือนจุดอ่อนของบอสจะเป็นการไปหลบอยู่ตรงบั้นท้ายขนาดใหญ่ของมัน ซึ่งส่งผลให้มันโจมตีเราไม่โดน และน่าจะเป็นบอสที่จัดการง่ายที่สุดแล้วด้วย แต่เลือดมึงจะเยอะไปไหนว่าไอ้ต้าตัวใหญ่ หลังจากที่เคลียร์เสร็จหมดแล้วต้องต่อด้วยการรับรางวัลเลเวลและ quest เพื่อเอาเพชรไปสุ่มตัวมาใช้เพื่อสุขภาพจิตและชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับ story ต่อไป โอ้ไอตัวเงินตัวทองกูเล่นตั้งนาน quest ประจำวันไม่เสร็จสัก quest แต่ไอ quest ประจำสัปดาห์มึงเสร็จได้ไง ช่างมันยังน้อยตอนนี้เราก็มีเพชรไว้สุ่มหาตัวละครมาใช้แล้วก่อนจะจบคลิปคาดว่าเราน่าจะได้ตัวระดับ legendary มาใช้สักตัวแล้ว แรกกับ epic เต็มกระเป๋ากูเลยอีเหี้ย